สนับสนุนโดย ซี จี Plus สี่ จี ที่ดีที่สุดจาก TrueMove H
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ Entertainment Day ค่ะ
เที่ยงตรงครับได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงกันสดๆแบบนี้นะครับทั้งบันเทิงในประเทศและต่างประเทศกับเราสองคนสารและพี่ปูเป้ครับ
ค่ะทางรายการของเราและช่อง True Insight เอช ดี นะคะก็ขอแสดงความไว้อาลัยกับการสูญเสียที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะคะก็หลายๆท่านน่าจะทราบดีเกี่ยวกับเรื่องโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในประเทศเบลเยียมนะคะในกรุงบรัสเซลส์ที่สนามบินแล้วก็ยังรวมถึงสถานีรถไฟใต้ดินด้วยนะคะฉะนั้นแล้วเพื่อความเป็นอยู่ของคนไทยที่อาจจะไปอยู่ที่เหตุการณ์นั้นพอดีนะคะ
ครับ ครับ
ทาง True Move H ค่ะถ้าคุณเป็นลูกค้าของ True Move H นะคะสามารถติดต่อขอความช่วยเหลือฉุกเฉินจากสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงบรัสเซลส์ได้ค่ะที่หมายเลขบวกนะคะสามสองนั่นคือรหัสประเทศบวกสามสอง สี่เจ็ดศูนย์ แปดห้าเก้า หกหกเจ็ดค่ะ
และสามารถโทรออกและรับสายได้ฟรีเลยนะครับทั้งในประเทศไทยและภายในประเทศเบลเยียมครับระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม มีนาคมนี้นั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะก็คือวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายนะคะแต่เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องชาวไทยนะคะก็จะปลอดภัยจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะ
ใช่ยังไงเราก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับไปดูข่าวที่น่าสนใจในวันนี้กันนะครับกับ
ค่ะ
Headline News ครับ เพชรจ้าส่งลูกโป่งง้อรักนิวเคลียร์ จับจริงไม่มุมกล้องณเดชน์รับกุมมือยาย่าในงานวันเกิด กระดาษแต่งเพลงของเดวิดโบวีถูกนำมาประมูลขายเร็วๆนี้
ข่าวแรกนะคะก็เป็นเรื่องของงานบุญค่ะหลายๆ ครั้งที่คนเมืองอย่างเรานะคะอาจจะมีชีวิตที่รีบเร่งไม่ได้ไปทำบุญหรือว่าปฏิบัติธรรมนะคะเนื่องจากว่าตารางเวลาไม่เอื้อจริงๆแต่ว่าคราวนี้นะคะเราไปดูซิว่าทาง ซี พี เขาจัดอะไรให้กับประชาชนที่อยู่ในย่านธุรกิจค่ะ เนื่องจากย่านธุรกิจใจกลางกรุงเทพอย่างสีลมนะคะจะหาจุดพักใจพักกายหาที่พักพิงในเรื่องของพระพุทธศาสนาได้ยากมากเลยทำให้บริษัท ซี พี All จำกัดมหาชนจัดโครงการเรายกวัดมาไว้ที่เซเว่นเป็นปีที่ ยี่สิบ แล้วค่ะที่อาคาร ซี พี Tower ถนนสีลมโดยภายในงานก็จะมีกิจกรรมการสวดมนต์ร่วมกันและจัดเสวนาธรรมซึ่งในแต่ละเดือนเนี่ยจะนิมนต์พระสงฆ์มาเทศนาธรรมสามสัปดาห์นะคะส่วนอีกหนึ่งสัปดาห์จะเป็นการถ่ายทอดความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนประสบการณ์จากฆราวาสหรือเป็นบุคคลที่มีข้อคิดในเรื่องของธรรมะโดยจะจัดขึ้นทุกวันศุกร์ค่ะเวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงครึ่ง
โดยในครั้งนี้นะครับมีนางเอกหน้าหวานสายบุญแพนเค้กเขมนิจครับมาร่วมบรรยาย ในหัวข้อธรรมะทำไมทำไมธรรมะ พร้อมกับคุณสุวิทย์กิ่งแก้ว รองกรรมการผู้จัดการอาวุโสบริษัท ซี พี ออ จำกัดมหาชน ให้เกียรติมาร่วมฟังบรรยายธรรมะในครั้งนี้ด้วยครับ
เท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยแต่แพนว่าเราได้เหมือนสวดมนต์ดูแลตลอดคุณตาเนี่ยก็เอาคอยดูดูความเรียบร้อยภาพรวมเรื่องกีฬาในหลานๆพอกันพอจะ
โครงการยกวัดมาไว้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนี้นะครับก็เป็น กิจกรรมที่บริษัทได้จัดการ บรรยายธรรมะนะครับให้กับพนักงานแล้วก็พี่น้องประชาชนก็เป็นจุดรวมของพี่น้องประชาชนที่สนใจในเรื่องธรรมะนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรายังมีโครงการยกวัดสัญจรนะครับ ซึ่งเราจะไปจัดตาม สถานที่ต่างๆอาจจะไปตามโรงเรียนไปตามมหาวิทยาลัยนะครับซึ่งเราก็ทำมาแล้วหลายครั้งนะครับ
วันนี้ก็กิจกรรมดีๆนะคะยกวัดมาไว้ที่เซเว่นค่ะก็เป็นกิจกรรมเรียกว่าพูดคุยแลกเปลี่ยนในเรื่องของธรรมะในเรื่องของพุทธศาสนากันนะคะก็ตื่นเต้นมากเป็นกิจกรรมใหม่ตอนแรกนึกว่าเอ๊ะเราคงแบบเออสบายๆพูดคุยอะไรเงี้ยนะคะถามตอบได้อะไรเงี้ยแต่ว่าคือก็ทางนี้ก็เลยบอกว่าถ้ามีเรื่องอะไรที่เราแลกเปลี่ยนกันหรือเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยนะคะในมุมที่เราได้นำธรรมะมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยค่ะมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยเราก็เลยอ่ะลองลองเล่าในเรื่องราวที่เราพบเจอกันมาดู
แล้วส่วนตัวเราชอบฟังธรรมะมั้งไหมคะ
ชอบฟังค่ะคือคือก็ต้องฟังอย่างที่บอกว่าก็ต้องฟังธรรมะในมุมที่เราสามารถเข้าใจได้ง่ายแล้วก็ คือสื่อสารแบบเขาเรียกว่าไงดีตรงไปตรงมาแล้วเราก็สามารถนำไปบอกต่อได้ก็เชิญชวนค่ะให้ได้มาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะยกวัดมาไว้ที่เซเว่นค่ะเรามีกันทุกอาทิตย์เลยนะคะของแต่ละเดือน
นอกจากนี้ครับเพื่อเป็นการฉลองเข้าสู่ปีที่ ยี่สิบ ของโครงการเรายกวัดมาไว้ที่เซเว่นทางบริษัท ซี พี ออ จำกัดมหาชนนะครับก็ได้จัดกิจกรรมพิเศษอย่างโครงการยกวัดนัดพิเศษซึ่งจะนิมนต์พระสงฆ์ ยี่สิบเอ็ด รูปมาเทศนาธรรมที่สถาบันจัดการปัญญาภิวัฒน์ในวันที่ แปด พฤษภาคมนี้ด้วยครับ
ใครที่อยู่แถวนั้นก็เรียนเชิญนะคะ
ใช่ครับเรียกว่าการทำบุญนี่ก็สามารถทำกันได้ถ้ามีเวลาว่างก็เชิญกันนะครับ
ค่ะ
มาต่อกันที่เรื่องราวของการรับรางวัลกันบ้างครับคมคัดคมชัดลึกอวอร์ดขออภัยนะครับครั้งที่ สิบสาม นะครับซึ่งงานนี้เนี่ยก็ได้คู่จิ้นอย่างณเดชน์ยาย่าไปรับรางวัลกันนะครับรวมถึงมาเคลียร์กันด้วยครับเรื่องราวของรูปในงานวันเกิดที่หนุ่มณเดชน์เนี่ยเหมือนจะจับมือยาย่าออกสื่อเลยละครับ ถือเป็นรางวัลใหญ่นะครับสำหรับรางวัล Popular Vote ของคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบสาม ครับคชานนทนันท์ได้รางวัล Popular Vote สาขานักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยมส่วนณเดชน์คูกิมิยะครับคว้ารางวัลสาขานักแสดงชายยอดนิยมและยาย่าอุรัสยาคว้ารางวัลยอดนิยมขวัญใจมหาชนหญิงครับ
รางวัลนี้ก็มาจากน้ำมือของแฟนๆล้วนๆเลยนะครับผมที่แบบว่าได้โหวตกันเข้ามาให้กับเรานะครับผมว่าจะผ่านทางหนังสือพิมพ์เลยผ่านทาง มือถือหรือว่าโทรศัพท์ต่างๆเลยนะครับผมก็ขอบคุณมากๆครับ
เสียงกรี๊ดของน้องสองคนดังสนั่นมากเลยค่ะ
โอ้ไม่นะไม่นะครับไม่นะครับจริงๆก็
ใช่ไม่ใช่
เท่าๆกันครับเท่าๆกันมีหลายๆท่านได้รับรางวัลนะครับในใน แต่ละสาขาค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผมก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะ
การรับรางวัลที่ตื่นเต้นมากเลยค่ะเพราะว่าเราเราจะนั่งลุ้นกันแบบจริงๆค่ะก็สนุกค่ะสนุกค่ะเป็นเป็นรางวัลที่ที่แฟนคลับทุกคนเขาตั้งใจโหวตกันจริงๆแล้วขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กัน
ใช่ ครับ
ดีใจครับดีใจมากๆแล้วก็ไม่คิดว่าเป็นตัวเองด้วยเพราะมีโอกาสได้มางานคมชัดลึกอวอร์ดห้าปีแล้วเราไม่คิดว่าครั้งนี้จะจะเป็นเรา ขึ้นไปก็เลยไม่ได้เตรียมอะไรไปพูดก็พูดผิดพูดถูกขอบคุณหลายคนเลยครับขอบคุณ True Fantasia ครับที่อย่างแรกเลยที่มีผลงานออกมาให้ผมพอมีผลงานปั๊บแฟนๆผมได้เห็นผลงานผมเขาก็ติดตามผมพอเขาติดตามผมเขาก็ชอบพอชอบปั๊บเขาก็ โหวตให้เป็นกำลังใจให้
ก็เรียกว่าเป็นคู่จิ้นทั้งในและนอกจอนะคะทำให้แฟนคลับต้องฟินจิกหมอนตลอดเวลาแต่ว่าล่าสุดนะคะ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณน้องยาย่าอุรัสยาแน่นอนว่างานนี้คุณพี่ณเดชน์ก็ต้องเซอร์ไพรส์แต่จะเซอร์ไพรส์ด้วยอะไรตอบหน่อยรวมถึงภาพนั้นนะภาพกุมมือนะคะ
อาจจะวันเกิด
<laughs> ว่าแล้ว
มือกันจริงไหมคะใต้โต๊ะ
ก็ก็ก็จับอะครับ <laughs> จับครับจับแต่ก็ไม่มีอะไรครับอวยอวยพรอะไรกันให้เฉยๆครับผมอวยพรวันเกิดอะไรเงี้ยครับไม่มีอะไรครับผมครับ ไม่ล่ะครับพี่ <laughs> ครับ
ยาย่าเป็นไงบ้างคะจับมือกันอะไรยังไงฮะ
ก็จริงๆจริงๆทุกปีหนูก็จะจัดแบบนี้ทุกปีอยู่แล้วค่ะก็จะทานข้าวกับครอบครัวค่ะปีนี้ผู้ใหญ่บางท่านมาไม่ได้ก็เลยก็เลยแบบว่ามีพี่เด็กแม่แก้วก็น้อง
โรแมนติกกว่าทุกปีนะครับ
ก็ไม่หรอกครับจริงๆก็เหมือนเหมือนกันนะครับครับผมครับพี่
เหมือนกันใช่ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
<laughs> เออ
ทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย
ก็เชียร์อยากให้เออเราแบบเป็นแฟนกันเปิด
สักที อืมก็ ไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆครับผมก็สบายใจดี
ไม่บอกแต่ไม่ปฏิเสธใช่ไหมครับ
เออ <laughs> คิดกันเอาเองครับผมเออ เออคิดกันเอาเองครับให้แจ็คเก็ต
จากแม่แก้วกับพี่ณเดชน์ใช่
ใช่แล้วก็มีดอกไม้ดอกใช่ครับ
ชอบค่ะมันมันก็มันก็แนวดีค่ะ
เลือกเองเลือกเองครับเลือกเองแจ็คเก็ตเลือกเองครับ
มีคนจับผิดเรื่องแหวน
ไม่ไม่ได้ให้ไม่ได้ให้
แหวนว่าแหวน ก็เป็นสิ่งที่ที่ทุกคนถามแบบทุกปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นแหวนของหนูที่มันใส่นิ้วอื่นไม่ได้มันก็ต้องใส่นิ้วนี้แล้วแล้วที่บ้านค่ะนิ้วมือฝั่งซ้ายไม่ใช่เป็นมือที่แต่งงานค่ะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีความหมายที่แบบว่าลึกซึ้งขนาดแบบว่าโอ๊ยเป็นแหวนแต่งงานไม่ใช่
ทำไมดูเขินนะคะ
เปล่าพี่ ไม่ได้เขินครับ
อืมโอเคนะ
ณเดชน์มีความตั้งใจอะไรให้ดอกไม้น้องไหมคะเป็นดอกกุหลาบสีชมพู
เออก็ ก็เป็นเหมือนโอกาสที่ดีอะไรเงี้ยครับดอกไม้ก็เป็นตามธรรมเนียมอะเนาะหลายๆท่านก็จะอยากจะมอบให้กับใครสักคนที่เป็นพิเศษอยู่แล้ว
นี่ทำไมต้องตอบเสียงสูงทำไมต้องเขินด้วย
ก็แล้วก็มีแบบว่าขยี้ตา
<laughs>
เขาบอกว่าภาษากายหลายๆอย่างนะบ่งบอกใช่ไหมเวลาตื่นเต้นหรือเวลาแบบมีความลับซ่อนอยู่ในใจอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มันจะบ่งบอกออกมาทางสายตา แต่เมื่อกี้เขาก็บอกนะครับว่าให้คิดกันเอาเอง
เออ
เออ
งั้นเราคิดแทนได้ไหมว่าไม่ชัวร์อะ
<laughs> ใช่ไหมครับ
แต่อันนี้อันนี้ความเห็นของหนูของคุณผู้ชมว่าไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ใช่แล้วครับ
เอาละค่ะมาถึงข่าวนี้นะคะเป็นเรื่องราวของคุณเอพศินนะคะก็เรียกได้ว่าถึงจะเป็นดาวร้ายแต่เรื่องนอกจอเนี่ยโหเป็นคุณพ่อที่น่ารักมากๆเลยล่ะ เป็นคุณพ่อที่หลงลูกตัวเองแบบสุดๆเลยสำหรับนักแสดงดาวร้ายกล้ามโตเอพศินนะคะงานนี้ก็ถือโอกาสควงภรรยาแตงกวาจิราพรแล้วก็ลูกชายวัยหกเดือนน้องเลโก้ออกงานอีเวนต์ด้วยกันค่ะซึ่งก็สร้างความฮือฮาให้กับสื่อมวลชนเป็นอย่างมากเลยเพราะน้องเขามีอายุแค่หกเดือนนะแต่ไม่ตื่นคนไม่กลัวกล้องเลยนะคะงานนี้เลยลองถามคุณพ่อกล้ามโตว่าอยากจะให้น้องนะเข้าวงการบันเทิงบ้างหรือเปล่า
ผมไม่อยากให้เดินตามเพราะมันเหนื่อย แต่ว่าถ้าเขาชอบก็ก็แล้วแต่ครับ แต่ดูเหมือนกับเนี่ยจะอยากเป็นนักข่าวนะ <laughs> เหมือนจะชอบเจอผู้คน วันไหนวันไหนว่างๆผมพาไปกองด้วยครับ ชอบเจอผู้คนเยอะๆอะไรเงี้ยครับ แล้วจะอารมณ์ดี ถ้าอยู่บ้านจะโวยวาย พัฒนาการดูเหมือนจะเร็วเร็วกว่าปกติครับ ก็เริ่มอยากจะเดินแล้ว คือคำแรกที่เขาพูดคืออยากกินนี่ แต่มันโดยโดยบังเอิญ นี้ผมก็รอว่าเขาจะพูดอะไรมากกว่านี้เมื่อไหร่
ถือว่าเขาเป็นเด็กที่เลี้ยงง่ายที่สุดที่หนูเคยเลี้ยงมานะคะเขาไม่เขาไม่งอแงแล้วเจอคนเจอกล้องอย่างเงี้ยคือเขาจะมองแล้วก็จ้องเป็นอัตโนมัติเขาอะค่ะ
วางแผนอนาคตน้องยังไงบ้างคะ
อยากให้เป็นเด็กติดดินเด็กธรรมดาไม่ไม่ติดหรูนะครับ แล้วก็อยู่ง่ายกินง่ายมีความสุขก็พอแล้ว อยากให้คุณแม่พักนิดนึง อยากพาลูกกับแม่ไปเที่ยวครับ ให้เขาเดินได้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมี plan ต่อไป
ปล่อยให้ภรรยานะครับได้พักเลี้ยงลูกชายคนแรกเต็มที่ก่อน ส่วนคนที่สองคาดว่าอีกสองปีได้เจอกันแน่นอนครับ
แหมนี่เป็นคุณพ่อยุคใหม่ใช่ไหม
ใช่ ก็เป็นครอบครัวสุขสันต์น่ารักเลยทีเดียวครับ
อืม ค่ะ
มาต่อกันที่เรื่องราวของคู่นี้กันบ้างนะครับ เรียกได้ว่าเป็นที่จับตามองเลยของหลายๆคนนะครับ คู่ของคุณเพชรจ้ากับคุณนิวเคลียร์นะครับ ซึ่งคู่นี้เนี่ยเขาคบกันมา หก ปีแล้ว แล้วก็มีการวางแผนที่จะแต่งงานกันอีก สอง ปีข้างหน้านะครับ แต่ว่าก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่น่าตกใจขึ้นนะครับ เมื่อคุณนิวเคลียร์เนี่ยได้โพสต์ข้อความระบายความในใจผ่าน ไอ จี นะครับว่าตอนนี้เนี่ยความรักของเธอนั้นไม่เหมือนเดิม ล่าสุดนะครับเราจะไปติดตามเรื่องนี้กันนะครับ แล้วก็เห็นว่าคุณเพชรจ้าเนี่ยได้เดินหน้าง้อนะครับนำลูกโป่งเนี่ยไปง้อคุณนิวเคลียร์ด้วยครับ หลายคนนะครับอิจฉาความรักและความหวานของคู่รักเพชรจ้าและนิวเคลียร์หรรษาตลอดเวลา หก ปีนะครับแล้วก็มีการวางแผนลั่นระฆังวิวาห์กันอีก สอง ปีข้างหน้าอีกด้วย ซึ่งในวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับทั้งคู่เนี่ยเพิ่งจะควงกันไปร่วมงานแต่งงานของเบเบ้กับบูมและก็โชว์หวานให้แฟนๆได้อิจฉากันครับแต่ว่าหลังจากนั้นบ่ายๆวันอาทิตย์นะครับนิวเคลียร์ได้โพสต์ข้อความลงใน อินสตาแกรม ของตนว่าก้าวต่อไปให้ได้เริ่มต้นใหม่นะนิวเคลียร์แม้จะเจ็บแค่ไหนก็ตามสู้ๆพร้อมกับลบภาพคู่กับเพชรจ้าใน ไอ จี ออกทั้งหมดเลยนะครับเป็นการจุดประเด็นรักร้าวขึ้นมานะครับให้ได้ติดตามกันซึ่งก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับทั้งในวงการและนอกวงการอาทิเช่นเนยแจมและอุ้มลักษณาพี่สาวนะครับได้โพสต์ภาพคอมเมนต์ให้กำลังใจนิวเคลียร์ครับ
หลายคนก็พุ่งประเด็นรักร้าวไปที่ตัวของเพชรจ้าค่ะว่าเอ๊ะแอบนอกใจหรือเปล่าเพราะมีสาวคนหนึ่งคอมเมนต์ใต้ภาพที่เพชรจ้าโพสต์คู่นิวเคลียร์ว่ามากับญาติก่อนจะถูกชาวเน็ตโจมตียกใหญ่ทำให้สาวปริศนาเนี่ยต้องตอบคอมเมนต์ขอโทษพร้อมชี้แจงว่าไม่ได้เป็นมือที่สามและตัวเองมีแฟนอยู่แล้วนะคะต่อมาเพชรจ้าก็ได้โพสต์ข้อความลงใน อินสตาแกรม ของตนเองใจความประมาณว่ายอมรับว่าทะเลาะกันจริงต้นเหตุก็มาจากเพชรจ้าฝ่ายเดียวที่ทำเรื่องไม่ดีจนนิวเคลียร์น้อยใจขอน้อมรับผิดคนเดียวและจะพยายามแก้ไขปัญหานี้ให้ได้
ล่าสุดนะครับเช้าวันนี้ครับที่พิธีบวงสรวงละครเรื่องหนึ่งครับมีสื่อมวลชนไปรอทำข่าวเป็นจำนวนมากเพราะจะมีรายชื่อของนิวเคลียร์หรรษาเป็นหนึ่งในนักแสดงก่อนจะมีแท็กซี่ปริศนาคันหนึ่งนะครับมาจอดและมีการส่งลูกโป่งสีชมพูที่มีข้อความเขียนว่า I'm sorry I love you นิวเคลียร์ and เพชรจ้านักข่าวนะครับจึงเป็นที่ทราบกันว่าเป็นการง้อของเพชรจ้านั่นเองซึ่งทางฝ่ายประชาสัมพันธ์กองละครนะครับก็บอกว่านิวเคลียร์เนี่ยได้เห็นแล้วจึงให้นำไปเก็บไว้ท้ายรถขณะที่นิวเคลียร์เนี่ยกำลังร่วมพิธีบวงสรวงอยู่นะครับก็มีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็พูดคุยกับเพื่อนๆนักแสดงคนอื่นแบบปกติครับและเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี่เองนะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่านิวเคลียร์ได้ให้สัมภาษณ์ว่าได้เลิกกับเพชรจ้าแล้วแต่ฝ่ายชายเนี่ยยังไม่ยอมยังไงนะครับสามารถติดติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ช่อง True Inside เอช ดี ของเราในช่วงต่อไปครับ
ก็คือพอได้ยินมาว่าเหมือนกับมีการพูดโกหกอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งการ
อืม
ชดเชยด้วยลูกโป่งดิฉันว่า ยังยังยังต้องมีอะไรที่มากกว่านี้เนาะเพราะลูกโป่งก็คือแบบโอเคเขียนง่ายๆปั๊มลมปั๊มลมสวยๆส่งมาแต่มันยังไม่แบบ
ใช่
มากอะในการง้อนะสำหรับความคิดเรา
คือ เรื่องของความรู้สึกของคุณนิวเคลียร์เนี่ยใช่ไหมครับมันต้องว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
อืม ใช่ค่ะแหมก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่กันแล้วกันนะคะตอนนี้มาถึงเรื่องราวคุณขวัญอุสามณีเขาสงบนิ่งตอนเจอคำถามนี้มันจะมีรูปนะคะที่โพสต์เป็นของคุณฝ้ายนิชานันแบบว่าจับก้งจับแก้วน้ำนั่นแหละแล้วก็เหมือนแฮชแท็กโยงไปถึงเรื่องราวที่เราคิดว่าเอ๊ะคุณฝ้ายเนี่ยเคยโดนคุณขวัญเขาบอกกันนะว่าแบบพูดโยงไปทำให้คุณฝ้ายถูกพักงานอันนี้จริงเท็จขนาดไหนเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ ถึงขั้นสงบนิ่งเลยล่ะ เมื่อนางเอกหน้าคมขวัญอุสามณีนะคะ ถูกถามถึงภาพในอินสตาแกรมของฝ้ายนิชานันท์นักแสดงร่วมช่อง ที่มีการโพสต์ภาพแก้ววายค่ะ พร้อมกับข้อความชวนสงสัยใส่แฮชแท็กอย่าจับแฮชแท็กถ้าไม่อยากโดนใส่ร้ายแฮชแท็กโรคกลัวแก้ว ซึ่งทำให้ทุกคนเนี่ยคิดว่าอุ๊ยเรื่องนี้น่าจะหมายถึงขวัญนะ เพราะประมาณ สอง ปีที่แล้วเนี่ยทั้งคู่เขามีประเด็นเกาเหลานะคะ หลังมีข่าวมาว่าฝ้ายไปสาดเหล้าใส่เธอ แล้วก็กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต จนฝ้ายถูกผู้ใหญ่สั่งถอดละครถึงสองเรื่องค่ะ งานนี้ขวัญก็ไม่ตอบอะไร
ค่ะก็ไม่ทราบค่ะเพราะขวัญไม่ได้เห็นนะคะแล้วก็เออขวัญก็ไม่สามารถให้คำตอบได้เพราะว่า มันเป็นการกระทำของคนอื่นนะเนอะคำตอบนี้ที่เป็นคำตอบที่ดีที่สุดก็คือต้องไปถามคนที่เขากระทำเองอะค่ะ
เราเห็นเองหรือว่ามีคนบอกครับ
โอ้ยคนอื่นเขาบอกกันค่ะตอนแรกขวัญก็คิดว่าไม่น่าจะใช่ <laughs> เพราะว่ามันนานมากแล้วเป็นปีแล้วแท็กอะคะเออไม่เห็นนะคะไม่เห็นมีแต่ส่งมาให้ไลน์ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตลกดี อืม
โกรธไหมครับขวัญ
ขวัญทำงานของขวัญดีกว่าค่ะขวัญไม่ยุ่งกับใครอยู่แล้วค่ะขวัญอยู่กับเพื่อนขวัญไม่ค่อยยุ่งกับคนนอกกลุ่มเท่าไหร่ค่ะ
อยากเคลียร์ไหมครับ
<laughs> ความรู้สึกขวัญนะคะขวัญไม่ได้สนใจอะค่ะ
เป็นเรื่องที่ไม่จบกลัวผู้ใหญ่เรียกเคลียร์ทั้งคู่ไหมครับ
ต้องไปถามต้องถามผู้ใหญ่อะค่ะ
แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมคะ
อืมไม่มีอะไรอะ
ก่อนที่ใครสักคนจะคิดเลยเธอจะคิดให้มันมากกว่านี้มันคงไม่ดีเท่าไร
อย่าจับแก้วหมายถึงว่าระวังเพราะว่าดูเหมือนอยู่ดัดฟ้าเดี๋ยวแก้วตกไปโดนหัวคนข้างล่างหรือเปล่า
อืม ใช่อาจจะเป็นอันตรายได้เลยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เอออย่าไปคิดเยอะกันนะคะ
ช่วงนี้ครับพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวของกระดาษแต่งเพลงของเดวิดโบวีศิลปินผู้ล่วงลับถูกนำมาประมูลอีกครั้งครับ ติดตามข่าวบันเทิงต่างประเทศกันนะครับจะพูดถึงการประมูลนะครับสิ่งของของดาราและนักร้องผู้ล่วงลับนะครับซึ่งเมื่อเขาเสียชีวิตไปเนี่ยสิ่งของเหล่านั้นก็จะมีมูลค่าขึ้นมาทันทีเลยนะครับรวมถึงกรณีนี้ด้วยนะครับเดวิดโบวีครับล่าสุดกระดาษแต่งเพลงของเขาได้ถูกนำมาประมูลครับ แฟนๆนะครับที่ชื่นชอบการสะสมของเก่าหรือของที่ระลึกนะครับต้องเตรียมควักเงินกันอีกครั้งครับเมื่อเดือนที่แล้วนะครับเส้นผมของนักร้องนักดนตรีในตำนานอย่างจอห์นเลนนอนก็ได้ถูกประมูลไปในราคา สองหมื่นสี่พัน ปอนด์หรือคิดเป็นเงินไทยนะครับก็ หนึ่งล้านสองแสน บาทครับและจดหมายที่เขียนด้วยลายมือของนักร้องนำนะครับวง Beatles คาดว่าถูกประมูลในราคา สามหมื่น ปอนด์หรือประมาณ หนึ่งล้านห้าแสน บาทในเดือนหน้าครับ
ล่าสุดกระดาษที่เขียนเนื้อเพลง The Jean Genie นะคะด้วยลายมือของเดวิดโบวีก็จะถูกนำไปประมูลเร็วๆนี้ และตอนนี้ก็มีผู้เสนอราคาในการประมูลมาแล้วมากถึง สามหมื่น ปอนด์หรือประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาทค่ะ กระดาษที่ใช้แต่งเนื้อเพลงด้วยลายมือของร็อกสตาร์ผู้ล่วงลับนี้เนี่ยเป็นการเขียนเนื้อเพลง The Jean Genie ที่มีทั้งหมด สิบแปด บรรทัดนะคะ พร้อมกับการขีดฆ่าคำต่างๆ ลงบนกระดาษ แล้วก็ยังมีการระบุวันที่แต่งเพลง แล้วก็ลายเซ็นของเดวิดโบวีอีกด้วย
แพดเดลเอครับผู้ดูแลการประมูลครั้งนี้นะครับอธิบายว่าเซตเนื้อเพลงของ The Jean Genie นี้เป็นของที่หายากครับ และที่สำคัญนะครับมันเป็นของขวัญที่เดวิดโบวีมอบให้กับนิวปีเตอร์ตอนที่เขาเนี่ยเป็นหัวหน้าแฟนคลับของร็อกสตาร์ชื่อดังในอเมริกาครับ และนี่นะครับก็เป็นชุดเนื้อเพลงที่เขียนด้วยลายมือของร็อกสตาร์ในตำนานที่สมบูรณ์แบบที่สุด และมีเพียงแค่ชุดเดียวเท่านั้นที่จะถูกนำออกมาประมูลด้วยครับ ผมว่าราคาน่าจะไม่ธรรมดาเลยทีเดียวสำหรับการประมูลครั้งนี้
เริ่มต้นก็หนาวแล้วเกินที่จะเอื้อมสำหรับพวกเรานะคะ มาติดตามเรื่องราวค่ะที่เป็นอะไรเซอร์ไพรส์มากอารีนาแกรนเดนะคะนอกจากจะเป็นนักร้องร่างเล็กเสียงใหญ่แล้วเนี่ยเวลาเธอถูกรับเชิญไปรายการตลกอะไรอย่างเงี้ยเธอก็สามารถที่จะเลียนเสียงนะคะหรือว่าเลียนแบบท่าทางบุคลิกของดาราคนอื่นๆได้อย่างแนบเนียนจนไปเตะตาสตีเวนสปิลเบิร์กค่ะ การโชว์ความสามารถโดยเฉพาะการเลียนแบบคนดังในรายการ Saturday Night Live หรือว่า เอส เอ็น แอล ของ Ariana Grande นะคะจะกลายเป็นที่ประทับใจของผู้คนมากมาย รวมถึงยอดผู้กำกับ Steven Spielberg ที่มีข่าวว่าสนใจจะดึงเธอมาแสดงหนังเรื่องใหม่ด้วย
Maybe I'll throw a fit in an L A hotel.
She sang, she impersonated, she conquered. Ariana Grande killed it hosting S N L.
A lot of kid stars end up doing drugs or in jail or pregnant or get caught licking a donut they didn't pay for.
Our second favorite moment is when Jay-Z
คอลัมน์ gossip เพจซิกนะครับของหนังสือพิมพ์ New York Post ครับได้เปิดเผยว่าอารีอานาแกรนเดอาจจะได้เล่นหนังของสตีเวนสปิลเบิร์กครับเพราะว่าผู้กำกับชื่อดังเนี่ยประทับใจในการแสดงตลกในรายการ Saturday Night Live ของเธอมากเลย โดยเฉพาะการแสดงลีลาเลียนแบบคนดังต่างๆนะครับรวมถึงเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์ที่นักร้องสาวทำออกมาได้อย่างตลกและเหมือนมากๆจนมีคนสนใจติดต่อให้เธอเนี่ยเล่นหนังมากมายเลยครับ
Feud skit.
I love Pringles. If no one's looking, I'll eat like a whole can.
ถึงแม้จะมีคนสนใจให้โอกาสเธอในวงการภาพยนตร์มากมายนะคะ แต่ข่าววงในก็เปิดเผยว่าอารีนา กรานเดยังคงไม่รับงานแสดงแบบเต็มตัวอย่างแน่นอนนะ เพราะเธอยังรักการร้องเพลงเหมือนเดิมค่ะ
I always wanna be
นะคะก็เข้าไปดูย้อนหลังได้ก็มีการร้องเลียนแบบบริตนีย์ สเปียร์สเซลีน ดิออนวิทนีย์ ฮิวสตันเยอะแยะมากมาย
ใช่แต่ผมว่าจริงๆก็ไม่แปลกนะเพราะว่าเธอเนี่ยเริ่มต้นมาจากการแสดงเป็นนักแสดงในนิโคลเดียน
อ่า
ก็เลยมีแบบว่าทักษะการแสดงแพรวๆเลย
ใช่แล้วค่ะ
อ่ามาต่อกันนะครับมาอัปเดตกันดีกว่านะครับว่าหนังทำเงินในสัปดาห์นี้ที่สหรัฐนะครับมีเรื่องอะไรกันบ้างเห็นบอกแว่วๆมาว่าซูโทเปียนะครับทำรายได้ไปสูงมากเลยครับ
A gleaming city.
อันดับ
ยี่สิบสี่ ล้านบาทค่ะ
อืมจริงๆชอบตัวสล็อตมากเลยเขาบอกว่าเป็นตลกร้ายที่ล้อเลียนราชการทั่วโลก
อุ้ยเมาส์จะบอกว่าอืดชักช้าหรอก็ไม่ใช่หรอกรอบรอบคอบไงใช่ไหม
ใช่ค่อยๆทำใช่ไหมครับ
อ่ารอรอให้เราตอบให้จบแล้วคุณค่อยถามคำถามต่อไป อุ๊ปส์เดี๋ยวช่วงหน้านะคะกลับมาติดตามในเรื่องราวของอาจารย์ปัญญากับผลงานศิลปะค่ะ และตอนนี้นะคะเรามาติดตามผลงานศิลปะสื่อผสมในรูปแบบใหม่กันค่ะ ไม่ว่าจะมีการจัดงานนิทรรศการใหญ่ๆเกี่ยวกับศิลปะที่ไหนของประเทศไทยนะคะมักจะต้องมีผลงานของอาจารย์ปัญญาวิจินทนสารจัดแสดงให้ชมอยู่ทุกครั้งเลยล่าสุดกับงานนิทรรศการศิลปะไทยร่วมสมัยไทยเนตรอาจารย์ปัญญาก็ได้ส่งผลงานศิลปะเข้าร่วมโชว์ให้คนรักงานศิลป์ได้ชมกันค่ะซึ่งก็เป็นที่ตื่นตาตื่นใจกับผู้ที่แวะเข้ามาชมอย่างมากเลยเพราะครั้งนี้เนี่ยอาจารย์ไม่ได้นำแค่ภาพวาดจิตรกรรมมาแสดงโชว์เท่านั้นนะคะแต่ยังมีผลงานศิลปะสื่อผสมที่ได้สร้างขึ้นมาใหม่ให้ได้ชมเป็นครั้งแรกด้วย
ของผมก็จะมีอยู่หลายชิ้นฮะเป็นชิ้นข้างหลังที่เป็นจิตรกรรมแล้วก็อีกสามชิ้นนี้ก็จะเป็นงานสื่อผสมครับนั่นก็คือ งานใหม่ๆของเราที่เรา ทำบนวัสดุบนเทคโนโลยีใหม่ๆที่นอกเหนือจากงานภาพเขียน ปกติที่คนไทยรู้จักในงานของผมใช่ครับงานชุดที่ผมเห็นเป็นประจำในงานผมก็จะเป็นเขียนบนผ้าใบ แต่งานชิ้นหลังๆนี่ผมเป็นสื่อผสมซึ่งเป็นภาพลอยตัวขึ้นมาหรืองานชุดที่ทำบนฝากระโปรงรถ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหม่ที่เขา สนใจและตื่นเต้นกับที่เราวัสดุที่ไม่คิดว่าจะเป็นงานศิลปะได้สามารถทำให้เกิดคุณค่าในงานศิลปะได้ครับผลงานชุดนี้เป็นชุดแรกที่ผมได้เปลี่ยนงานเป็นแนวใหม่ขึ้นมาซึ่งมันก็ทำให้ผมมีความคิดที่จะทำงานในแนวนี้ต่อไปโดยใช้วัสดุหรือใช้ เทคโนโลยีใหม่ๆให้มาทำงานหรือสร้างสรรค์งานของไทยว่างานศิลปะไทยของเราเนี่ยมันไม่ได้หยุดนิ่งอยู่แค่ รูปแบบที่เป็นประเพณีหรือว่า เทคนิคที่แค่เราเขียนบนผ้าใบอย่างเดียวเป็นอีกแนวทางหนึ่งใหม่ที่ผมสนใจและอยากจะทำงานต่อเนื่องไปในขณะเดียวกันประสบการณ์ที่เราได้คิดคิดค้นหรือได้งานแนวใหม่ๆออกมาผมก็จะเอากลับไปใช้ในงานจิตรกรรมทำให้งานจิตรกรรมของเรามีพัฒนาการที่ใหม่ๆหรือแตกต่างไปมากขึ้นผลงานของผมที่มาแสดงในชุดนี้ เรื่องก็ยังเป็นเกี่ยวเนื่องกับวิถีชีวิตสังคมหรือแม้กระทั่งปรัชญาทางความคิดจากพุทธศาสนาที่เราเอามาตีความหรือเราเอามานำเสนอในลักษณะใหม่เพราะฉะนั้นงานจะเข้าใจได้ไม่ยากแต่ว่ามันเป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆที่บางครั้งเราจะคิดไม่ถึงว่าสิ่งเหล่านี้มันจะมาเป็นงานศิลปะได้
ใครที่อยากทราบว่าผลงานศิลปะสื่อผสมที่อาจารย์สร้างสรรค์ออกมาจะสวยงามมากแค่ไหนนะคะ แวะมาชมกันได้ที่หอศิลป์วัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครถึงวันที่ เจ็ด สิงหาคมเลยค่ะ น่าสนใจสื่อผสมมันมีความหลากหลายเยอะนะคะ ก็แนะนำให้ไปดูกัน
ใช่แล้วครับ ปิดท้ายกันในวันนี้นะครับด้วยข่าวประชาสัมพันธ์นะครับจาก True Move H ครับเตรียมพบกับความเร็วจาก True Move H ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณนะครับให้สุดกว่าพร้อมกันทั่วประเทศนะครับรับชมการถ่ายทอดสดผ่านระบบ สี่ จี Plus นะครับได้ที่ True Reality ช่อง เก้าสิบเก้า นะครับและ YouTube Official Account ของ True Move H ครับภายในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้นะครับตั้งแต่เวลาบ่ายสองโมงเป็นต้นไปนะครับเดี๋ยวไปติดตาม วี ที อาร์ กันครับ
และตอนนี้นะคะก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆมาฝากค่ะ True นะคะชวนคุณมันแบบสุดเลยกับ The M District Beats ค่ะ เทศกาลดนตรีแห่งปีที่มีการรวบรวมเอาศิลปินแนวหน้าของไทยไว้มากมาย มีทั้งพี่ป๊อธนชัย โจอี้บอย คริสติน่าอากิล่า และสแตมนะคะ ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมถึง สาม เมษายนนี้ที่ The M District ค่ะ
และพิเศษเลยครับ ลูกค้า True Move H ครับรุ้นสิทธินะครับเข้า วี ไอ พี Zone ห้าสิบ ท่านต่อวันครับ พร้อมรับ Gift Voucher รับประทานอาหารมูลค่า หนึ่งร้อย บาทนะครับจาก ดี เอ็ม District ครับ เพียงร่วมกิจกรรมใน Facebook ของ True Move H กิจกรรมเกมนะครับจะเล่นกันในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด มีนาคมนี้ครับ
ก็คือเริ่มเล่นไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีด้วยแล้วกันค่ะ
ใช่แล้วครับ และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของ Entertainment Day ในวันนี้ครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเรานะครับ ผ่านทางแอปพลิเคชันได้นะครับ True Vision Anywhere ครับ
และสำหรับช่วงนี้พวกเราลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ